สวัสดีครับ ช่องห้องพระครับ ห้องสวดมนต์ของคนที่ปฏิบัติธรรมแบบเหยียบเรือสองแคมครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานมากครับ เดี๋ยวเรามาเข้าประเด็นที่ตั้งใจจะมาคุยกันวันนี้ดีกว่าครับ ประเด็นที่จะคุยวันนี้นะครับ อันเนื่องมาจาก ผมได้ไปคอมเมนต์ใน คลิปคลิปหนึ่ง ซึ่ง มีคำคอมเมนต์ที่พูดถึงบทสวดจักรพรรดิในลักษณะที่ว่า ให้สวดบทสวดจักรพรรดิ ตามกำลังวัน นะ ซึ่งผมก็ได้ไปคอมเมนต์ใน คอมเมนต์นั้นว่า ความจริงแล้วการสวดจักรพรรดิไม่ได้มีความจำเป็น ฟังให้ดีๆนะครับไม่ได้มีความจำเป็นต้องสวดตามกำลังวัน จึงจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมผมจึง พูดหรือคอมเมนต์ไปว่าเช่นนั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าผมเคยพูดหลายครั้งในหลายคลิปว่าการสวด จักรพรรดิหรือการสวดมนต์ภาวนาบทสวดจักรพรรดินั้น แบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆหรือ2วิธีการหรือ2ประเภทของการสวดมนต์ภาวนาคือแบบที่1คือการสวดเพื่อบูชาสักการะพระ ซึ่งในบทสวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับ คือ ในความหมายเนี่ยนะครับมีการสักการะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ พระบรมสารีริกธาตุพระอรหันต์ ที่เป็นเลิศด้วยลาภอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะบอกว่า ทั้งหมดในความหมายใน เบื้องลึกในแก่นของบทสวดจักรพรรดินั้นก็คือ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิแปลว่า ผู้สวดนั้นจะยึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสูงสุดและเราต้องการเคารพนอบน้อมสักการะคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์ซึ่งมีไม่มีประมาณคุณของสิ่งที่เราเคารพนอบน้อมนั้นไม่มีประมาณเราจึงขอบุญบารมีขอกำลังใจจากท่านให้มาปกปักรักษาเรานะ อันนี้ในส่วนแรกเนาะ ถ้าเป็นส่วนที่2ก็คือ การสวดมนต์ภาวนาเพื่อการเจริญสติการทำสมถะ อะไรก็แล้วแต่นะครับโดยการใช้บทสวดเนี่ยนะครับบทสวดจักรพรรดิมาเพื่อเป็นคำบริกรรม ความหมายก็คือเราเนี่ยนะครับ ใช้ การภาวนาแบบปกติแต่ให้ นำเอา ถ้อยคำ ตัวอักษรคำพูดหรือพูดง่ายๆว่า คำ บทของพระคาถาเนี่ยนำมาภาวนา ในขณะที่เราภาวนานั่นเอง นำมาบริกรรมในการภาวนานั่นเองดังนั้น สองแบบเนี่ย วิธีการ ใช้เนี่ยครับแตกต่างกันเล็กน้อยวิธีการแรกคือถ้าเราสวดเพื่อบูชาพระเนี่ยเราจะสวด1จบ2จบ3จบก็ได้อยู่ที่กำลังใจอยู่ที่ใจของเราเนี่ยต้องการจะสักการะ บูชาพระต้องการที่จะแสดงถึงความเคารพและขอความเมตตาการอนุเคราะห์สงเคราะห์จากพระนั่นเองนะครับ ทีนี้ ในลักษณะที่2ทีนี้ในลักษณะที่2หรือในประเภทที่2คือการสวดมนต์ภาวนานั้น ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่า หัวใจของการภาวนาคือการ สร้างความรู้สึก ทำความรู้สึก หรือการปฏิบัติเพื่อให้เกิดการตั้งมั่น จิตมีการรวมมีความตั้งมั่นมีการโฟกัสมีสมาธิ และสิ่งเหล่านี้เองนะครับความตั้งมั่นความมีสมาธิการรวมจิตรวมใจเป็นกำลังเนี่ยนะครับส่วนนี้เองที่เป็นบุญดังนั้น ในข้อของการที่เราสวดเพื่อการภาวนาเนี่ย จุดมุ่งหมายก็คือการหนึ่งละเจริญสติการพัฒนาจิตตัวเองการสร้างฐานของจิตตัวเองให้เข้มแข็งแข็งแรงแล้วก็นำไปสู่การ พัฒนาในลำดับถัดไปเช่นนำไปสู่การ วิปัสสนา ในลำดับถัดไปในการฝึกขั้นถัดไปนะครับแต่โดยเบื้องต้นคือการใช้คำภาวนาเพื่อให้เกิดการ สร้างจิต เจริญสติสมถกรรมฐานนั่นเองนะครับทีนี้จุดของการที่สร้างจิตสร้างใจสร้างความแข็งแรงในใจบุญก็เกิดขึ้นจากตรงนั้น ข้อแรกคือเกิดการเจริญพัฒนาจิตให้มีความเข้มแข็ง มีการรู้มีสติรับรู้มี การเจริญของสติขึ้นมาคือรับรู้ ความเป็นจริงของตัวเองรับรู้ถึงจิตใจตัวเองรับรู้ถึงความรู้สึกนึกคิดมีสติสัมปชัญญะคือรู้แล้วก็รับรู้แล้วก็ ทั้งก่อนกระทำและเมื่อหลังทำก็ยังมีสัมปชัญญะอะไรทำนองนี้นะครับ ดังนั้นการจะสวดมนต์ ภาวนาเนี่ยนะครับ เราจึงจะบอกว่าไม่ได้มีความจำเป็นในการสวดตามกำลังวันเพราะว่ากำลังวันต่างๆเนี่ยนะครับ มันมีความแตกต่างกันไปและมันส่วนตัวถือว่าเป็นกุศโลบายให้คนปฏิบัติได้โดยง่าย ว่าเช่นเราเกิด วันอะไร กำลังวันเท่าไหร่เราก็จะได้ยึดถือที่ตรงนั้น โดยความเป็นจริงของแก่นของกุศโลบายนี้ก็เพื่อการสร้างวินัยการสร้างความเคยชินการสร้างกำลังของจิตกำลังของใจให้มันแน่วแน่ให้มันมีกำลังใจเช่น ผม จะสวด 21 จบแบบคนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยนะครับ เราก็ตั้งมั่นที่จะสวด 21 จบทุกๆวันภาวนาทุกๆวันเพื่อให้ตัวเราเนี่ย มีกำลังขึ้นมีกำลังจิตกำลังใจขึ้นมีสติมากขึ้นจึงสิ่งเหล่านี้นะครับมันจึงเป็น อานิสงส์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่เราภาวนาดังนั้น สิ่งที่ผมจะบอกก็คือ กำลังวันไม่ใช่จุดสำคัญสำคัญคือเรื่องของกำลังสมาธิและกำลังใจที่เกิดขึ้นและวินัยที่เราทำเกิดขึ้น สรุปรวมความอีกครั้งว่าหากคุณจะสวด มนต์ สวดจักรพรรดิเนี่ยนะครับ หากต้องการสวดเพื่อบูชาพระสวดกี่จบก็ได้ขอความเมตตาจากท่าน แต่ถ้าจะสวดเพื่อการภาวนาควรจะ มีหลักมีเกณฑ์ให้กับตัวเองเช่น ตั้งใจจะภาวนาวันละ9จบ21จบ108จบก็ทำให้ได้ตามนั้นแล้วก็ สวดให้มีคุณภาพภาวนาให้มีคุณภาพให้เกิดความตั้งมั่นให้เกิด สมาธิให้เกิดการเจริญขึ้นของสติ ซึ่งดอกผลที่เห็นแบบ เร็วๆเลยแบบทันทีก็คือเราก็จะมีสมาธิมีสติกับการใช้ชีวิตมากขึ้นเมื่อมีสติมีสมาธิปัญญาก็ ทำให้เรามองเห็น สิ่งต่างๆอย่างที่ควรจะเป็นเห็นโอกาส เห็นวิธีการในการ ทำงาน ในการใช้ชีวิตที่ มีสติ ไม่ประมาทแล้วก็เป็นไปในแบบ ที่ดีกว่าการทำอะไรที่ขาดสติอันนี้แบบอานิสงส์แบบทันทีนะครับแต่อานิสงส์ที่เกิดขึ้นที่เรามักจะพูดถึงเรื่องของปาฏิหาริย์ก็คือ แน่นอนว่าบทสวดมีความศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ท่านประสิทธิ์ประสาทขึ้นด้วยความศักดิ์สิทธิ์ใช้กำลังของ อาราธนาบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายมาเพื่อให้เรานำไปใช้ต่อความศักดิ์สิทธิ์ของบทสวดนั้นไม่มีอะไรที่เราต้องคลางแคลงใจแต่ส่วนที่เป็นอานิสงส์ที่เกิดจากบุญของการภาวนาเนี่ยถือเป็นบุญที่ มีกำลังมาก มีอานิสงส์มากมีน้ำหนัก มาก ก็ถ้าเทียบกันให้เห็นก็คือถ้าเทียบบุญ3อย่างหรือบุญกริยาวัตถุ3ที่เรารู้ๆกันนะครับคือทานศีลภาวนา ทานก็มีกำลัง ในระดับหนึ่ง ศีลก็มีกำลังที่เพิ่มขึ้นมาจากทานขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่เมื่อเราเป็นบุญที่เกิดจากการภาวนาบุญก็มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาพอกพูนขึ้นมายิ่งมากยิ่งขึ้นดังนั้นการที่เราจะสวดมนต์นั้น จุดสำคัญคือ ภาวนาอย่างไรให้เกิดเป็นบุญสูงสุดนั่นก็คือ ความตั้งมั่นความมีสมาธิการเจริญสติขึ้นมานั่นเองครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วก็ฝากเหมือนเช่นเคย อยากจะทำบุญกับผมทำบุญออนไลน์ก็เพจบุญช่วยนะครับ ฝากแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ